สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมือใหม่นะครับตัดอะไหล่กางเกงนะครับหรือว่าภาษาช่างจะเรียกว่าตีอะไหล่นะครับผม ส่วนเพื่อนๆที่เคยดูแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะว่าขั้นตอนการทำกางเกงมันก็ไม่มีอะไรครับมันก็วนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละครับทำ pattern ตัดอะไหล่เย็บมันก็มีแค่นั้นนะครับผม ก็ดูเป็นเพื่อนๆ คนที่เข้ามาใหม่แล้วกันครับผม วิธีตีอะไหล่นะครับไอ้ช่วงเนี้ยที่เรามาทำเป็นผ้ารองกระเป๋าเนี่ยจะเป็นช่วง โค้งเป้านะครับช่วงที่เราตัดออกจากชิ้นหลังนะครับตรงนี้นะครับเป็นผ้าด้านยาวนะครับผม แล้วเราก็มาประกบแบบนี้เลยนะครับกับชิ้นหน้า เสร็จแล้วเราก็ตัดไปตาม ไปขอบชิ้นหน้านี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนี้ให้มันลงมาจากปากกระเป๋าประมาณสัก1 นิ้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ชอล์กไอ้ขีดเส้นปากกระเป๋านะครับตรงที่เราจะ เจาะเนี่ยนะครับ นี่ครับมันก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยคือเส้นที่เราจะเจาะกระเป๋านะครับ ทั้งสองข้างนะครับก็มีแค่นี้ครับผ้ารองกระเป๋านะครับผม ส่วนผ้าริมกระเป๋านะครับ ที่สำหรับใช้ทำเป็นริมนะครับเส้นที่เราจะเจาะตรงนี้ครับ ก็ต้องมีผ้าริมด้วยนะครับผม แต่ว่าช่างบางคนเขาก็จะพับเอาในตัวแบบนี้เลยนะครับผม แต่งานเราก็จะใช้ผ้าริมอีกต่างหากนะครับ ก็จะเป็นผ้าริมแบบนี้นะครับผมไอ้ริมตรงนี้เราโค้งเอาหรือว่าเราพับเอาได้นะครับถ้ามันไม่สวยนะเราก็พับแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ผ้ากระเป๋านะครับ <coughs> ผ้ากระเป๋าเนี่ยมันจะมี ผ้า เวลาทำคลิปก็ลดเยอะมาก เวลาทำกระเป๋าเนี่ยมันจะมีผ้าสำหรับขายทำผ้ากระเป๋าอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีขนาดมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเราตัดมาความยาวประมาณสัก นะครับความยาวประมาณสัก13 นิ้วครึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็มาพับแบบนี้นะครับเนี่ยพับเข้ามาแบบนี้ เราเว้นไว้ตรงนี้เฉพาะไอ้สำหรับทำผ้ายึดหน้าท้องนะครับ เนี่ยประมาณสัก4 นิ้ว 4-5 นิ้วได้แล้วทีนี้เราก็พับครึ่งแบบนี้มันก็จะได้ขนาดเนี่ยขนาดมาตรฐานของผ้ากระเป๋าเลยนะครับ เพราะว่าผ้ากระเป๋าเนี่ยความกว้างมันก็อยู่ประมาณสัก7 นิ้วนะครับจากตะเข็บข้างเข้ามา แล้วก็จากปากกระเป๋าลงมาประมาณสัก6 นิ้วนะครับมันก็จะได้สัดส่วนที่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาวางประกบแบบนี้เลยนะครับนี่ ไอคลิปที่ ขนาดของผ้ากระเป๋านะครับก็มีลงไว้ให้ดูแล้วนะครับก็ไปดูเลือกดูได้นะครับผมนี่ เสร็จแล้วเราก็ตัดไปเหมือนกันกับผ้ารองเลยครับเนี่ย ให้ถ่างลงมาจาก ไอ้ปากกระเป๋าเนี่ยนิ้วครึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็โค้งนะครับเนี่ยเราตัดโค้งเลยถ้าเราไม่ นี่เราก็ขีดก่อนนะครับถ้าเราไม่กล้าตัดนะเราก็ขีดก่อนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับแล้วเราค่อยตัด นะครับผมแบบนี้ ระวังตรงก้นเนี่ยตรงก้นกระเป๋าเนี่ยอย่าให้มันแหลมนะครับอย่าให้มันแหลมนะครับเดี๋ยวมันบางคนมือใหญ่ก็ล้วงไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราก็ขีดไว้นิดนึงครับผมเนี่ยเราจะได้ผ้ากระเป๋าขนาดมาตรฐานเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่วันนี้นะครับเนี่ยวัดเข้ามา ถึงตะเกียบข้าง7 นิ้วนะครับขนาดมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ลงมา เนี่ยจากปากกระเป๋าเนี่ย6 นิ้วครับเนี่ยตรงนี้ก็คือส่วนที่เราเผื่อเย็บนะครับ เสร็จแล้วครับผ้ากระเป๋า มันก็มีแค่นี้ครับตัดอะไรตรงนี้ส่วนตรงนี้เราก็ทำเป็นผ้ายึดหน้าท้องนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ ขอบนะครับ ขอบนี้เราใช้เป็นผ้าด้านยาวนะครับผม ให้เราเผื่อด้าน เราเรียกว่าด้านไหนด้านหัวใช่ไหม3 นิ้วนะครับเนี่ยเผื่อมา3 นิ้วเสร็จแล้วเราก็ขีดไว้ ทีนี้เราก็มาวัดขนาดของเอวนะครับแบ่งครึ่งขนาดของเอวตัวนี้เอว31แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ แล้วเราก็เผื่อมาเหมือนกันอีก3 นิ้วเหมือนกันนะครับ เนี่ยส่วนนี้คือส่วนที่เราเผื่อผ้านะครับ ทีนี้เราก็มาโค้ง ถ้าไม่มีไม้โค้งเราก็ใช้ไม้บรรทัดตรงแบบนี้ได้ครับ นี่คือขอบโค้งนะครับที่ผมทำเป็นขอบโค้งนะ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัด ถ้าลูกค้าสะโพกใหญ่เราก็โค้งเยอะหน่อยนะครับ ถ้าลูกค้าสะโพกไม่ใหญ่เราก็โค้งพอประมาณได้ทีนี้วัดขนาดเข้ามาประมาณสัก2 นิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยสัก2 นิ้วครึ่งพอนะครับ คือเราเผื่อเย็บนะครับ เราเผื่อเย็บครึ่งนิ้วฝั่งนี้ครึ่งนิ้วฝั่งนี้ครึ่งนิ้วนะครับไอ้ตรงกลางก็จะเป็นเคมีกาวที่เราไปติดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยนะครับ นะครับก็จะได้หนึ่งข้างแล้วข้างที่สอง แล้วก็ชิ้นนี้มาประกบได้เลยนะครับนี่ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ นะครับนี่คือขอบนอกนะครับทีนี้ขอบใน เราก็ใช้ผ้าด้านขวางได้นะครับ ตัดขนาดเท่ากันเลยกับขอบนอกนะครับนี่เรามาวางประกบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝาก ถึงเพื่อนๆนะครับที่เห็นคลิปผมทางคลิปสั้นนะครับเพราะบางท่านก็จะบอกว่า ทำคลิปยาวๆหน่อยนะครับพอจะถึงจุดสำคัญวิดีโอมันก็หมดคือคลิปทุกคลิปที่ท่านเห็นในคลิปเรียวนะครับมันจะมีวิดีโอยาวทุกคลิปนะครับก็ให้ท่านเข้าไปหน้าโปรไฟล์ผมนะแล้วก็ไปดูตรงวิดีโอนะครับคลิปยาวอยู่ตรงนั้นแหละครับทั้งคลิปยาวทั้งคลิปสั้นอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะครับ เพราะว่าบางท่าน เห็นแต่คลิปเดียวใช่ไหมครับบางท่านไม่เห็นคลิปยาวเลยนะครับผม พอดูไปถึงจุดสำคัญ คลิปสั้นมันแค่90วินาทีนะครับมันก็ไม่ได้รายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า มันจะมีบางท่านที่ถามมาว่าที่บอกมาว่า ทำยาวๆหน่อย พอดูถึงจุดสำคัญวิดีโอก็หมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็ดูทางคลิปยาวได้นะครับ ถ้าเข้าหน้าโปรไฟล์เลยครับ เข้าหน้าโปรไฟล์แล้วก็แตะตรงวิดีโอนะครับมันจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านที่กดเขาเรียกว่าอะไรกดติดตามใช่ไหมทางคลิปสั้นนะมันก็จะมีแต่คลิปสั้นไปหาท่านนะครับ วิดีโอยาวก็จะไม่ไปหานะครับลืมบอกเลยขอบในนะครับนี่คือขอบใน ครับ ตรงนี้เราจะ กุ้นเราก็ได้เราจะพับเอาก็ได้นะครับขอบในถ้าเราจะกุ้นเราก็ตัดขนาดพอดีกับ ไอ้ขอบนอกนะครับส่วนตัวนี้ลูกค้าเขาต้องการให้ผมพับเอานะครับผมก็จะเผื่อพับตรงนี้ด้วยนะครับผม ส่วนมากผมจะเป็นกุ้นเอานะครับแต่ว่าคนนี้ลูกค้าเขาบอกให้เอาแบบพับนะครับผม เสร็จแล้วครับก็มีแค่นี้ครับอะไรนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับผมสวัสดีครับ